ตอนที่ 446 เทคนิคการต่อสู้ ข้าคิดว่าด้วยกำลังของค่ายผู้ฝึกฝนของเรา กลุ่มโลก 3,600 กลุ่มคงน้อยไป นายกู่กล่าวด้วยผิวสีเขียวเข้ม ตอนนี้เราสามารถบัญชาการกลุ่มโลก 8,000 กลุ่มได้อย่างแน่นอน โอ้นายกู่เจ้ามักพูดกันบ่อยๆ ว่าสงครามสามารถพ่ายแพ้ได้เหรอ เทพจินสะบัดหางที่หุ้มด้วยเกราะเกล็ดอย่างช้าช้าพร้อมกับหัวเราะเบาๆ แล้วตอนนี้เจ้าเป็นคนแรกที่เรียกหาสงครามเองแล้วงั้นเหรอ ข้ารู้สึกมาตลอดว่ากำลังและอาณาเขตควรจะเท่าๆกัน ไนกูกล่าว ก่อนที่หลัวเฟิงจะปรากฏตัวขึ้น พวกเราเจ็ดขุนนาง เทพนั้นช่างอ่อนแอจริงๆ ไม่สามารถต่อกรกับค่ายไอพีคได้ นับประสาอะไรกับค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิด และแน่นอนว่าผลของการต่อสู้เป็นไปตามที่คาดไว้ กลุ่มโลกแล้วกลุ่มเล่าต่างล้มเหลว ไม่ใช่ว่าเราต้องการสงคราม แต่เป็นค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดเองต่างหากที่ต้องการทำลายเรา ผู้อาวุโสหยวนกล่าวตาม เราไม่มีทางเลือกอื่น นอกจากต้องสู้กันข้าเข้าใจแล้วทั้งหมดเป็นเพราะพวกเราอ่อนแอต่อให้ยอมประนีประนอม พวกมันก็อยากจะถอนรากถอนโคน พวกเรานายกู่ยิ้ม แต่ตอนนี้มันต่างออกไปแล้วหลัวเฟิงเชี่ยวชาญพลังเต๋าระดับฮุกหยวน2ขั้น และมันคือพลังแห่งชีวิตและการทำลายล้าง ทั้งคู่เชี่ยวชาญในการต่อสู้อย่างยอดเยี่ยม ขุนนางเทพอย่างเขาเพียงคนเดียวเทียบเท่ากับชาโจถึง2คนพลัง โดยรวมของพวกเราเหนือกว่าค่ายน้ำไอพีและสามารถเป็นภัยคุกคามต่อค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดได้อย่างแน่นอน ค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดครอบครองพื้นที่หุ่นหยวนอันไร้ขอบเขตถึง 50% ค่าย IP ก็ครอบครองพื้นที่ 20% เช่นกัน แต่เราครอบครองเพียง 10% เองงั้นเหรอ มันไม่เทียบเท่ากับพลังของเราเลย ไนกูกล่าว พื้นที่หุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต ยังมีดินแดนทะเลทราย อันมืดมิดอีกหลายแห่ง ซึ่งทรัพยากรแทบจะเป็นศูนย์ ค่ายสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวน โดยกำเนิดที่ครอบครองพื้นที่ 50% ก็คือดินแดนอันล้ำค่า 10% ของดินแดนของเรา มีโลกต้นกำเนิดหนาแน่นที่สุด เทพอู่หลานกล่าว ถ้าดูจากจำนวนโลกต้นกำเนิดแล้ว มันมากกว่าค่ายไอพิกเยอะเลยนะ ทุกคนอย่าเพิ่งรีบร้อน ผู้อาวุโสหยวนกล่าว ทุกคนมองไปที่ผู้อาวุโสหยวน และตั้งใจฟัง เส้นทางปฏิบัติการกฎหุนหยวนของข้ายังไม่ไกลจากจุดเปลี่ยนมากนัก ผู้อาวุโสหยวนยิ้ม เราจะตัดสินใจหลังจากจุดเปลี่ยนของข้า จุดเปลี่ยนเหรอ หมิงหวงโม่หมานจิน อู่หลานและคนอื่นๆต่างตื่นเต้นกันเล็กน้อย เหล่าขุนนางเทพทุกคนรู้ดีว่าในปัจจุบัน ในแง่ของการต่อสู้โดยตรงหลัวเฟิง คือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุด เมื่อพูดถึงการควบคุมเวลาและอวกาศโดยไม่ผิดพลาด จุดเปลี่ยนของสตาร์ไลท์ย่อมเป็นจุดแข็ง แต่สำหรับความสำคัญของค่ายทั้งหมด ผู้อาวุโสหยวนคือสิ่งที่สำคัญที่สุด กระบวนท่าของเขาสามารถผสานพลังเต๋าระดับหุนหยวนของเหล่าขุนนางเทพแต่ละองค์เข้าด้วยกัน เพื่อสร้างกระบวนท่าการต่อสู้ที่สมบูรณ์แบบ เพิ่มความแข็งแกร่งโดยรวมได้หลายเท่า ทำให้ขุนนางเทพสามารถตอบโต้กองทัพขนาดใหญ่ของค่ายสิ่งมีชีวิตหุนหยวนโดยกำเนิดได้ โดยไม่ต้องเกรงกลัวกองทัพของค่ายไอพี นานแค่ไหนล่ะ จินถามอย่างกระตือรือร้นมาก อย่างน้อยก็หลายหมื่นยุคสมัย หรือมากกว่าหลายล้านยุคสมัย ผู้อาวุโสหยวนกล่าว เหล่าขุนนางเทพที่ยืนอยู่ต่างยินดี การที่สามารถระบุช่วงเวลาได้อย่างแม่นยำ หมายความว่าผู้อาวุโสหยวนมีความมั่นใจอย่างเต็มที่ในการบรรลุหลายหมื่นยุคสมัยเหรอ ช่วงเวลาเช่นนี้ไม่สำคัญสำหรับเหล่าขุนนางเทพ ถ้าอย่างนั้นเราจะรอ หมิงหวงกล่าว หลังจากที่ผู้อาวุโสหยวนบรรลุความแข็งแกร่ง โดยรวมของเราจะแข็งแกร่งยิ่งขึ้น และความต้านทานที่เผชิญระหว่างการขยายอาณาเขตจะลดลงอย่างมาก สตาร์ไลท์เฝ้ามองเหตุการณ์นี้อยู่ ในที่สุดหลัวเฟิงก็กลายเป็นผู้แข็งแกร่งที่สุดในการต่อสู้โดยตรงในห้วงมิติหุนหยวนอันไร้ที่สิ้นสุด และท่านหยวนกำลังจะบรรลุทุกอย่างดูสมบูรณ์แบบ สตาร์ไลท์คิด แต่ในความเป็นจริงในอีกหลายปีข้างหน้า ไม่มีความเป็นไปได้ที่เทพองค์ใหม่จะจุติขึ้น ในไทม์ไลน์นับไม่ถ้วนในอนาคต ร่างอวตารของเขาจำนวนมากยังคงวนเวียนและสังเกตการณ์ยืนยันได้ว่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลก ปัจจุบันในผู้ค่ายฝึกฝนไม่มีความหวังที่จะได้เป็นเทพ สิ่งมีชีวิตอมตะเหล่านั้นในกรงถักที่ถูกนำมาสู่โลกปฐมภูมิ แม้แต่เมื่อเทียบกับไนกู่นับประสาอะไรกับหลัวเฟิง ก็ยังล้มเหลวและไร้ความหวังเช่นกัน เทพองค์ที่ 9 ยังอีกห่างไกล ด้วยความแข็งแกร่งของค่ายที่พัฒนาขึ้นอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้ ทุกคนจึงเปี่ยมล้นด้วยจิตวิญญาณนักสู้ หลัวเฟิงเคยสกัดกั้นเหล่าสิ่งมีชีวิตหุ่นหยวนระดับโลกที่กลืนกินโลกต้นกำเนิดมาแล้ว ความทะเยอทะยานของเขาอาจยิ่งใหญ่กว่านั้น สตาร์ไลท์ถอนหายใจเงียบๆ แต่ถึงแม้จะยึดครองดินแดนได้มากกว่านี้ พวกเขาก็ยังต้องได้รับการปกป้องด้วยขุนนางเทพเพียง8คน พวกเขาจะปกป้องดินแดนได้มากแค่ไหนกัน สตาร์ไลท์จ้องมองไปยังเหตุการณ์นั้น ไม่ว่ายังไงด้วยศัตรูภายนอกที่แข็งแกร่ง ขุนศึกก็สามารถละทิ้งความขัดแย้งและรวมเป็นหนึ่งได้ วันที่เหล่าขุนศึกรวมเป็นหนึ่งนั้น ช่างดีเหลือเกิน สตาร์ไลท์ห่วงแหนช่วงเวลานี้อย่างสุดซึ้ง นอกจากโลกต้นกำเนิดนะทวีปต้นกำเนิดแล้วภายในดินแดนลึกลับ ดินแดนกระเรียนโลหิต หลัวเฟิงก็กำลังถอยทัพเพื่อสร้างสรรค์ทักษะการต่อสู้ ในอีกด้านหนึ่ง เขาจำเป็นต้องทดสอบเทคนิคเป็นครั้งคราว และในหุบแห่งการทำลายล้างนั้น การเจาะทะลุ2หรือ3ชั้นของโลกแห่งการทำลายล้างก็ทำได้ง่าย ในทางกลับกันการสร้างเทคนิคการต่อสู้นั้นจำเป็นต้องมีความลับ ภายในอาณาเขตกระเรียนโลหิตที่เขาควบคุม ความเป็นส่วนตัวจากการตรวจสอบทั้งหมดเกิดขึ้น บูม โมเมนตัม การทำลายล้างอันน่าสะพรึงกลัวปะทุขึ้นภายในอาณาเขตกระเรียนโลหิต การทำลายล้างต้นกำเนิดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ด้วยพลังบางอย่างที่เหนือกว่าพลังที่หลัวเฟิงได้แสดงออกมาในสงครามครั้งก่อน ต้นกำเนิดแห่งการทำลายล้าง ทิ้งความยืดหยุ่นแสวงหาพลังสูงสุด หลัวเฟิงปรารถนาที่จะผสานพลังเต๋าแห่งชีวิต และความตายหุนหยวน เส้นทางกระบี่หุนหยวน และสร้างเทคนิคการต่อสู้ที่เหมาะสม เทคนิคชุดแรกที่ถูกสร้างขึ้นคือ เทคนิคการต่อสู้การทำลายล้างหุนหยวน ซึ่งแสดงผลลัพธ์อันน่าทึ่งในอดีต การใช้พลังงานในปัจจุบันของหลัวเฟิงพัฒนาขึ้นอย่างมาก ทำให้พลังทำลายล้างเพียงหนึ่งเดียว สามารถสร้างพลังทำลายล้างที่มากขึ้นได้ แม้แต่การทำลายล้างที่เกิดจากการสร้างฐานทัพ ต้นกำเนิด 3.6 พันล้าน ก็แทบจะเทียบไม่ได้กับการทำลายล้างครั้งใหญ่ต้นกำเนิดครั้งก่อน กาลเวลาผ่านไป หลังจากผ่านพ้นไปมากกว่า 300 ยุค ชุดแรกของวิชายุทธหุนหยวนได้รับการพัฒนาอย่างสมบูรณ์แบบ ชุดวิชานี้แบ่งออกเป็น 9 วิชา 3 วิชาแรกเป็นท่าโจมตีที่ใช้กันทั่วไป แต่ละวิชาสามารถฝึกได้ทุก1หรือ2วินาที แต่ 6 วิชาหลังจะระเบิดในรูปแบบที่แตกต่างกัน โดยมีต้นกำเนิด 1.08 พันล้าน ซึ่งทั้งหมดถือเป็นวิชาต้องห้าม การใช้วิชาต้องห้ามเพียงครั้งเดียว ก็อาจจะลดพลังทั้งหมดลงอย่างมาก พลังของวิชาต้องห้ามนั้นสูงกว่าต้นกำเนิด 3.6 พันล้านในอดีตถึง 3 หรือ 4 เท่า การทำลายล้างครั้งใหญ่ต้นกำเนิด ก่อนหน้านี้แสดงให้เห็นถึงขีดจำกัดพลังของห้วงอวกาศหุ่นหยวนอันไร้ขอบเขต และท่าไม้ตายสุดท้ายของซาโจนั้นสูงถึงประมาณ 70-80% ของการโจมตีครั้งแรกของหลัวเฟิง แต่ตอนนี้มันแข็งแกร่งกว่าเดิม 3-4 เท่าเลยเหรอ จากนี้ไปการต่อสู้แบบกลุ่มล่ะ ข้าสามารถบดขยี้กลุ่มบรรพบุรุษได้ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว ระบบเทคนิคการต่อสู้ต้นกำเนิดของหลัวเฟิงมุ่งเน้นไปที่การโจมตีเป็นวงกว้าง เริ่มเทคนิคการต่อสู้ชุดต่อไป หลัวเฟิงเริ่มสร้างเทคนิคการต่อสู้ชุดที่2เทคนิคการต่อสู้ตัดชีวิต เทคนิคการต่อสู้นี้เงียบงันไม่ได้ตัดเพียงแค่สสารไม่ได้ ตัดพลังงานมันตัดเพียงพลังชีวิตที่ลึกซึ้งและลึกลับ ข้อบกพร่อง ที่ใหญ่ที่สุดของเทคนิคการต่อสู้ตัดชีวิต คือขีดจำกัดการถ่ายโอนพลังงานผ่านพลังชีวิตที่ถูกกำหนดไว้ หลัวเฟิงทำได้เพียงหาวิธีเพิ่มพลังทำลายล้างของตัดชีวิตเท่านั้น วิชาการต่อสู้นี้ดูเหมือนจะไร้พลัง แต่สามารถสร้างผลลัพธ์อันน่าอัศจรรย์ในช่วงเวลาสำคัญได้ หลังจากผ่านเวลาผ่านไปกว่า 200 ยุค วิชาการต่อสู้ที่2ก็ได้รับการพัฒนาจนสมบูรณ์แบบ วิชาการต่อสู้ชุดที่3วิชาดาบเงาวิชาดาบเปรียบเสมือนเงาที่ต้องโจมตี เนื่องจากต้องการควบคุมพลังของวิชาดาบให้แม่นยำทุกการโจมตี จึงจำกัดพลังของมันไว้ วิชาดาบนี้สามารถโจมตีศัตรูได้จากระยะไกลมาก หลัวเฟิงยังคงสามารถโจมตีได้ แม้จะถูกแยกออกจากกลุ่มโลกหลายกลุ่ม ยิ่งระยะไกลความยากก็ยิ่งสูงขึ้น และพลังของวิชาดาบก็ยิ่งลดลง แต่ระยะการโจมตีอันกว้างไกลของวิชาดาบนี้สามารถใช้งานได้หลากหลาย ศัตรูจึงหลบหนีจากระยะการไล่ล่าของหลัวเฟิงได้ยากมาก วิชาการต่อสู้ชุดที่ 4 วิชาดาบทำลายล้างนี่คือวิชาดาบระยะประชิดมันไม่ได้มุ่งเพียงแค่การโจมตี แต่มุ่งทำลายทุกสิ่งรอบตัว เมื่อระยะทางใกล้กันมากก็ไม่จำเป็นต้องกังวลเรื่องการโจมตี เพียงแค่ครอบคลุมพื้นที่ทั้งหมดไว้ ทุกสิ่งภายในระยะที่กำหนดจะถูกทำลาย สายใยแห่งความผันผวนผสานเข้ากับความผันผวนของพื้นที่หุนหยวนอันไร้ขอบเขต ล่องลอยไปนานนับปีรับรู้ทุกหนทุกแห่งเข้าใจ และรู้สึกถึงแง่มุมต่างๆของพื้นที่หุนหยวนอันไร้ขอบเขตจากมุมมองของความผันผวนเดียว ทันใดนั้น ความผันผวนพิเศษก็ปรากฏขึ้น หืม ความผันผวนเล็กน้อยแปรเปลี่ยนเป็นชายร่างสูงผอม สวมเสื้อคลุมสีดำ เขาคือท่านโม่หมาน ท่านโม่หมานสัมผัสถึงความผันผวนพิเศษนี้อย่างระมัดระวัง ดวงตาของเขาเป็นประกาย ท่ามกลางความผันผวนนับไม่ถ้วน ความผันผวนพิเศษนี้ผสมผสานเข้าด้วยกัน ดูเหมือนไม่มีอะไรโดดเด่นแต่โม่หมานผู้เชี่ยวชาญ เต่าแห่งความผันผวนหุนหยวน เข้าใจถึงความพิเศษของความผันผวนนี้ ในที่สุด ท่านโม่หมานยิ้ม หลัวเฟิงดินแดนแห่งความผันผวนปรากฏแล้ว เราต้องออกเดินทางทันที เทพโม่หมานส่งสารมาจากแดนไกล เจ้าพร้อมออกเดินทางแล้วใช่ไหม ภายในอาณาเขตกระเรียนโลหิต หลัวเฟิงได้ฝึกฝนวิชาการต่อสู้อย่างสันโดษอยู่ที่นี่มากว่า 900 ยุคสมัยได้สร้าง วิชายุทธการต้นกำเนิด วิชายุทธการผ่าวิญญาณ วิชากระบี่เงา วิชากระบี่ทำลายล้าง ขึ้นมาอย่างต่อเนื่อง และขณะนี้กำลังสร้างวิชาลำดับที่ 5 วิชาการโคลนอยู่ แม้ว่าวิชาลำดับที่ 5 นี้จะยังอยู่ระหว่างการสร้างและมีข้อบกพร่องมากมายก็ตาม แน่นอนข้าสามารถเริ่มฝึกฝนได้ หลัวเฟิงตอบทันที เขาเคยสัญญากับโม่หมานไว้นานแล้ว และระบบวิชาของเขาก็ค่อนข้างสมบูรณ์ จึงเป็นโอกาสอันดีที่จะทดสอบของเขา เยี่ยมเลย เทพโม่หมานดีใจ พบกันที่ดินแดนลี้ลับนะ ภูเขาเพลิง ใกล้หุบเหวแห่งการทำลายล้าง ข้าจะออกเดินทางเดี๋ยวนี้ หลัวเฟิงเป็นคนตรงไปตรงมาร่างอวตารในชั้นที่ 28 ของหุบเหวแห่งการทำลายล้างได้ดูดซับพลังงานทันที และเติบโตเป็นระดับ ร่างอวตารต่อสู้หลัก พร้อมกับอาวุธที่เหมาะสม2ชิ้น เขาจึงออกเดินทางทันที ระหว่างการสำรวจหุบเหวแห่งการทำลายล้าง หลัวเฟิงได้สะสมอาวุธไว้ทั้งหมด 15 ชิ้น ซึ่งทั้งหมดอยู่ในระดับเดียวกับกระบี่สายฟ้า แม้ว่าเขาจะสามารถแลกเปลี่ยนผลทำลายล้างในภูเขาแห่งการทำลายล้างเป็นอาวุธที่ทรงพลังเพียงพอได้ แต่หลัวเฟิงก็ไม่รีบร้อน เขาต้องการสะสมผลทำลายล้างเพิ่มเติมเพื่อแลกกับสมบัติที่ดีกว่า ฮู ร่างอวตารต่อสู้หลักของหลัวเฟิงได้ออกเดินทางจากหุบเหวแห่งการทำลายล้าง ด้วยความช่วยเหลือจากพลังของดินแดนกระเรียนโลหิต เขาไปถึงภูเขาเพลิงภายในวันเดียว ภูเขาเพลิงอันกว้างใหญ่เบื้องหน้าเขาบิดเบือน มิติพลังไหลเวียนดุจสายน้ำก่อให้เกิดทัศนียภาพอันเป็นเอกลักษณ์ ในบรรดาดินแดนลี้ลับ ประเภทเปลวเพลิง ดังกล่าวมีการค้นพบถึง7แห่งจนถึงปัจจุบัน โดยดินแดนที่แข็งแกร่งที่สุดอย่างไม่ต้องปฏิเสธคือ กำแพงคุกเพลิง ดินแดนลี้ลับ ขนาดมหึมาที่ทอดยาวราว100ช่วงโลก เมื่อเปรียบเทียบกันแล้วเทือกเขาเพลิงนั้นค่อนข้างธรรมดา เมื่อเทียบกับดินแดนกระเรียนโลหิต ดินแดนผันผวนข้าไม่เคยได้ยินมาก่อนเลย แม้แต่โม่หมานผู้เชี่ยวชาญพลังเต๋าผันผวนหุนหยวน ก็ยังค้นพบเพียงครั้งเดียวในรอบแสนยุคสมัย ช่างดูแปลกมาก หลัวเฟิงรู้สึกสนใจเป็นอย่างมาก หลัวเฟิง ในที่สุดหลัวเฟิงในชุดคลุมสีดำก็ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับเสียงหนึ่ง ขอบคุณสำหรับสิ่งนี้นะ หลัวเฟิงกล่าวพร้อมรอยยิ้ม เขามักจะขาดผู้ช่วยอย่างหลัวเฟิงอยู่เสมอ ด้วยการปรากฏตัวของหลัวเฟิง เขาสามารถใช้วิชาต้องห้ามของพลังเต๋าผันผวนหุ่นหยวนได้หลายครั้ง หวังว่าจะสำรวจดินแดนผันผวนนี้ได้ลึกซึ้งยิ่งขึ้น ไม่มีปัญหา หลัวเฟิงยิ้มพลางถามอย่างสงสัย ดินแดนแห่งความผันผวนอยู่ที่ไหนล่ะ ตามข้ามา โม่หมานยิ้ม ความผันผวนแผ่กระจายรอบตัวหลัวเฟิง แล้วทั้งคู่ก็หายวับไปในอากาศ